สวัสดีค่ะ มาฟังนิยายเรื่องนิติเวชหญิงแห่งต้าถังกันนะคะ เป็นเรื่องราวของคุณหมอนิติเวชหญิงสาวที่หลงยุคเข้าไปในยุคต้าถัง เธอจะเอาตัวรอดอย่างไร และเธอจะเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ ตอนที่ หกสิบแปด ได้ยินข่าว เมื่อแสงปรากฏขึ้น น้ำด้านหน้าหายวับไปกับตา ทุกครั้งที่เป็นเช่นนี้ รันเหยียนรู้สึกหมดกำลังใจ พลันมีคนตบไหล่เธอ รันเหยียนหันไปเห็นอินเมียวเมียวยืนสง่างาม ปลายคิ้วที่คล้ายควันส่อแววกังวลใจ อาเหยียน พรุ่งนี้เทศกาลแห่งความรัก ไปล่องเรือเป็นเพื่อนข้าเถิด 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 ประโยคนี้ดังสะท้อนข้างหู รันเหยียนเหมือนถูกพลังแปลกประหลาดสายหนึ่งฉุด ค่อยๆลืมตา ท้องฟ้าสว่างแล้ว รันเหยียนกอดผ้าห่มลุกขึ้นนั่ง ย้อนคิดถึงรายละเอียดทุกอย่างในความฝัน ขบคิดว่าตอนแรกเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และอินวันวันตายอย่างไร อินเหมียวเหมียวให้ตนเองไปล่องเรือเป็นเพื่อนนาง และอินวันวันก็ถูกถ่วงน้ำพอดี เรื่องนี้นางเป็นคนวางแผนหรือไม่ เมื่อคืนนางพูดกับคุณชายฉินสี่แบบนั้น ในเมื่อเกี่ยวข้องกับคุณชายฉินสี่ หรือทั้งสองพี่น้องชื่นชอบคุณชายฉินสี่ แต่อินเหมียวเหมียวไม่ร่าเริงและคุยไม่เก่งเช่นน้องสาว จึงไม่อาจทำให้คุณชายฉินสี่สนใจ ด้วยความหึงหวงจึงสังหารน้องสาว เรื่องเหล่านี้เพียงอาศัยท่าทีและคำพูดของอินเหมียวเหมียวเมื่อคืนคาดเดาเอาเอง ความจริงไม่มีหลักฐานเลย อีกอย่างแม่น้ำผิงเจียงกว้างเพียงนั้น ทั้งทุกระยะน้ำขึ้นของทุกปี น้ำไหลเชี่ยวกราก ต่อให้มีศพหนึ่งจมน้ำ และแม้ขาศพของสตรีนางนั้นถ่วงหินก้อนใหญ่ไว้ ผ่านไปสองปีย่อมถูกซัดไปจนไม่เหลือร่องรอย รันเหยียนนวดขมับครู่หนึ่งก่อนลงจากเตียง สิงเหนียงได้ยินเสียงเคลื่อนไหว รีบเปิดม่านเข้ามาดู คุณหนู เมื่อคืนนอนหลับสนิทดีไหมเจ้าคะ ดีเกินคาด รันเหยียนนั่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง สิงเหนียงสั่งให้เสี่ยวมานไปตักน้ำให้รันเหยียนล้างหน้า บ่าวเห็นคุณหนูหลับสนิทจึงไม่อยากปลุก คุณชายสิบตื่นนานแล้ว พอเช้าก็สั่งให้คนแบกหีบสองใบใหญ่มา ทั้งยังเข้าเมืองไปซื้ออาหารเช้าที่เหลาเทียนเซียง บ่าวอุ่นอยู่เจ้าค่ะ สิงเหนียงยิ้มในดวงตา อยู่บ้านมีพี่ชายคอยดูแล วันหน้ากลับเรือนหลักคงไม่ลำบากนัก ขณะพูดได้ยินเสียงดังก๊อกก๊อกก๊อก อาเหยียน รันวินเซิงเคาะประตูอย่างเร่งเร้า อาเหยียน เจ้าตื่นหรือยัง ข้าจะเข้าไปแล้วนะ มีเรื่องสำคัญจะคุยกับเจ้า รันวินเซิงสุภาพเยือกเย็นเสมอมา เมื่อสิงเหนียงหันไปเห็นท่าทีเขาร้อนใจราวไฟเผา ก็รีบนำเสื้อชั้นนอกให้รันเหยียนสวมไว้ จับผมยาวมัดไปด้านหลัง แม้รันวินเซิงกล่าวว่าจะเข้ามา แต่ก็ไม่ได้บุกเข้ามาจริงๆ กระทั่งรันเหยียนตอบจึงก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็ว อาเหยียนบอกข้ามา วันก่อนเจ้าไปที่ว่าการชันสูตรผ่าศพหรือ รันเหยียนตะลึงงัน จากนั้นก็พยักหน้า รันวินเซิงอึ้งนิ่งงันไปครู่ใหญ่ ก่อนกล่าวช้าๆว่า เช้านี้ข้าเข้าเมืองได้ยินข่าวลือสะพัด ลูกค้าที่ไปกินข้าวที่เหลาเทียนเซียงลือกันไม่น่าฟังเลย สิงเหนียงนิ่งงัน นางเพียงรู้ว่ารันเหยียนพอรู้วิชาแพทย์อยู่บ้าง กลับนึกไม่ถึงว่าเธอทำเรื่องเช่นนี้ อาเหยียน เจ้าชันสูตรศพเพื่อหาเงินหรือ รันวินเซิงจ้องรันเหยียนเขม็ง ดวงตาแดงก่ำ กลั้นน้ำตาไม่ให้ไหล แรกเริ่มชันสูตรศพเพื่อให้ซางเฉินช่วยเธอทำกระบอกฉีดยา การทำกระบอกฉีดยาก็เพื่อหาเงินจากหอไฉชิ่ว คิดอย่างละเอียดแล้วก็เป็นเพราะต้องการหาเงิน รันเหยียนจึงพยักหน้าช้าๆ ชันสูตรศพใช่ว่าเป็นเรื่องไม่ดี ข้าไม่ได้ขโมยปล้นชิง ปล่อยให้พวกเขาพูดไปเถิด พี่สิบรู้สึกว่าข้าสกปรกหรือ รันวินเซิงนั่งลงตรงหน้าเธอ ยื่นมือรั้งเธอเข้ามาในอ้อมอก กล่าวเบาๆว่า จะรู้สึกว่าเจ้าไม่สะอาดได้อย่างไร อาเหยียนของข้าสะอาดตลอดกาล วันหน้าหากพี่สิบอยู่จะไม่ให้เจ้าโดนผู้อื่นรังแกเด็ดขาด สิงเหนียงร้องไห้โฮ กล่าวสะอึกสะอื้นว่า เป็นเพราะบ่าวไร้ประโยชน์ คุณหนูจึงต้องลำบาก รันเหยียนนิ่งเงียบ เธอจะอธิบายอย่างไร บอกว่าตนเองชอบผ่าชันสูตรศพหรือ ในห้องเศร้าใจกันอยู่ครู่หนึ่ง รันหวินเซิงคลายวงแขนจากรันเหยียน เห็นสีหน้าเธอแฝงรอยยิ้ม อดยื่นมือไปเขกศีรษะเธอไม่ได้ ยังจะยิ้มอีก เกิดเรื่องนี้ขึ้น การแต่งงานของเจ้ามีปัญหาแน่ ฐานะในเมืองซูโจวของสกุลเหยียนและสกุลรันเท่าเทียมกัน ยิ่งเป็นสกุลใหญ่ยิ่งรักชื่อเสียง สกุลเหยียนจะรังเกียจที่รันเหยียนเคยทำงานต่ำต้อยและสกปรก เช่นงานอู่จั่วหรือไม่ ไม่ต้องบอกก็รู้ คุณชายรองเหยียนเป็นคนหนุ่มมีความสามารถ ยิ่งไม่ใช่บุตรคนโต ไม่รีบร้อนมีทายาท ไม่กลัวเสียเวลาอีกปีสองปี เพื่อตกแต่งสตรีที่มีฐานะสูงส่งกว่านี้ ก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นหากการแต่งงานครั้งนี้มีจุดด่างพร้อยเพียงนิดเดียว สกุลเหยียนไม่มีทางเห็นด้วยแน่ ข้าจะไปเยี่ยมเยือนอาจารย์สุยหยวน รันวินเซิงกล่าว พี่สิบไปเยี่ยมเยือนเขาเวลานี้ไม่เป็นการหาเรื่องให้คนดูแคลนหรือ คุณชายรองเหยียนไม่แต่งหรือเขาจะแต่ง รันเหยียนรู้สึกว่าแม้ซางเฉินจะไม่เห็นด้วยกับการแต่งงาน ก็จะไม่พูดจาตัดรอนเฉียบขาด แต่รันหวินเซิงไม่รู้ว่าเขาเป็นเช่นนี้ทำให้รันเหยียนซาบซึ้งใจอย่างประหลาด แม้ดูจากความคิดและอายุ รันเหยียนเป็นผู้ใหญ่กว่ารันหวินเซิงมากนัก แต่เขากลับดูแลเธอในฐานะพี่ชายได้ เอาอกเอาใจเธอเช่นนั้น กางปีกปกป้องเธอ มีพี่ชายเช่นนี้ รันเหยียนพึงพอใจมาก ไม่ลองดูจะรู้หรือ ในเมื่ออาจารย์สุยหยวนกระทำการไม่ธรรมดา ไม่แน่เขาอาจไม่ใส่ใจ น้ำเสียงของรันหวินเซิงไม่มั่นใจนัก ถึงอย่างไรซางเฉินก็เป็นลูกหลานสายตรงของสกุลชุยแห่งป๋อหลิง เดิมทีในบันทึกสายสกุล สกุลชุยแห่งป๋อหลิงเป็นสกุลใหญ่อันดับหนึ่ง เมื่อถึงยุคราชวงศ์ถัง ฮ่องเต้ไท่จงแก้ไขบันทึกสายสกุลซุย ยกสกุลหลี่ขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง สกุลครอบครัวของฮองเฮาจางซุนเป็นอันดับสอง สกุลชุยแห่งป๋อหลิงจึงตกมาเป็นอันดับสาม การเกิดในสกุลเช่นนี้ทั้งยังเป็นคนมีความสามารถ กอบกับชื่อเสียงความเก่งกาจของซางสุยหยวน เขาคิดจะตกแต่งภรรยาเช่นใดก็ย่อมได้ รันเหยียนได้ยินคำพูดของรันหวินเซิง อยากจะหัวเราะจริงๆ ซางเฉินหรือกระทำการไม่ธรรมดา เป็นแบบอย่างของความเซ่อซ่ามากกว่า เดิมทีจู่ๆรันเหยียนก็ปรากฏตัวเหนือความคาดหมาย แทบบดบังรัศมีของคุณหนูฉีหกจนสิ้น กลายเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ที่สกุลใหญ่ต้องการตกแต่ง เพียงชั่วข้ามคืนกลับกลายเป็นเจ้าสาวผู้น่ารังเกียจ ช่วงเวลานี้เกิดความเปลี่ยนแปลงมากจริงๆ ทว่ารันเหยียนไม่ติดใจเรื่องเหล่านี้ อย่าว่าแต่สามปีห้าปี ต่อให้สิบปีแต่งไม่ออกก็อายุแค่ยี่สิบหก ตอนนี้สิ่งที่เธออยากรู้ที่สุดก็คือใครเป็นคนปล่อยข่าว ผู้ที่รู้ว่าเธอชันสูตรศพมีไม่มาก อีกอย่างหลิวซื่อสื่อไม่มีความจำเป็นต้องแกล้งเธอ ช่างเถิดพี่สิบ เรื่องนั้นชาวพุทธไม่ได้กล่าวหรือว่าทุกอย่างเป็นไปตามวาสนา รันเหยียนเลิกคิด ดึงรันหวินเซิงนั่งลง รันหวินเซิงนั่งข้างหน้าต่าง ดูสิงเหนียงหวีผมให้เธอ ผ่านไปพักใหญ่ค่อยๆระงับสติอารมณ์ได้ แต่เขาคิดแล้วคิดอีก เรื่องนี้แย่ที่สุดจริงๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป คนคงค่อยๆลืมกันไปเอง ระยะเวลานี้ต้องยาวนานเพียงไร หนึ่งปี สองปี หรือว่าสามปี ถึงตอนนั้นอาจหาคู่ครองที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว รันหวินเซิงมองใบหน้างดงามด้านข้างของรันเหยียน ผิวนวลเนียนเปล่งปลั่งราวหยกขาว พลันร้อนรุ่มกลุ้มใจ หรือน้องสาวที่โดดเด่นจะได้แต่งงานกับชายธรรมดาเท่านั้น ครุ่นคิดครู่ใหญ่กระทั่งรันเหยียนหวีผมเสร็จ เขาจึงกล่าวว่า อาเหยียน หลังตรุษจีนตามข้าไปฉางอันเถิด เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น คิดว่าท่านลุงใหญ่คงไม่คัดค้าน สิงเหนียงกำลังปักปิ่นหยกให้เธอ รันเหยียนจึงทำได้เพียงเหลือบตามองเขา ไปฉางอันหรือ รันวินเซิงร้องอือคำหนึ่งแล้วกล่าวว่า ทว่าตอนนี้ต้องคิดก่อนว่าจะจัดการกับโทสะของคนในตระกูลเราอย่างไร เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น ผู้เสียหน้าที่สุดก็คือสกุลรัน ต่อให้สกุลเหยียนหยุดการเจรจาเรื่องการแต่งงาน สกุลรันก็ไม่อาจต่อว่าได้ ทั้งยังต้องแทรกแผ่นดินด้วยซ้ำ มีโทสะหรือ โกรธแล้วอย่างไร อย่างมากก็จับข้าถ่วงน้ำเลย รันเหยียนกล่าวอย่างไม่แยแส เมื่อกล่าวประโยคนี้ รันเหยียนสะดุดใจ ท่าทางที่อินหวั่นหวั่นจมสระน้ำ ผ้าขาวคลุมหน้า ใต้เท้ามีกรงไม้ไผ่ผูกอยู่ ในกรงวางหินก้อนใหญ่ไว้ นี่เหมือนการถ่วงน้ำที่เล่าต่อกันมาแต่โบราณไม่ใช่หรือ ก็จบลงแล้วสำหรับบทนี้นะคะ ขอบคุณที่อยู่รับฟังกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ